อ๋อก็นานอยู่นานตรงไปเก็บข้อมูลหลายรอบเลย
อ่าแล้วก็มาเติมนู่นเติมนี่
ใช่ครับ
คือจริงๆอย่างนี้คือเดี๋ยวถ้าเกิดไปเห็นอีกเติมอีกได้
<laughs> ใช่ครับ
อ่า ดีสวยนะครับมีเสน่ห์สวยเนี่ยอันนี้อันนี้สวย
อันนี้
พระพิฆเนศไหนซุ้มไหน
เอ่อพระพิฆเนศครับ
ซุ้มที่ไหนเอาเบสมา
เบสมาจากตรงยูเนียนมอลล์ครับ
อยู่เนี่ยมอก็คือตรงแยกลาดพร้าว
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ตรงยูเนียนมอลล์เนี่ยจะเป็นพระพิฆเนศที่ ที่ค่อนข้างสงบแบบค่อนข้างเงียบสงบ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นเหมือนจะมีแค่ศาลพระพิฆเนศแล้วก็เป็นถนนเลยอะไรเลยครับเป็นท้องฟ้าเป็นถนนเลย
อันนี้ก็คือตัวตัวบุษบกของพระพิฆเนศ
เกิด ใช่ครับ
แล้วจริงๆก็คือจะมีพระพิฆเนศอยู่ตรงกลางแต่เราก็แทนด้วยเมฆเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคส่วนในตัวเสาไฟนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาในสถานที่
ใช่ครับของสถานที่นี้เลยครับ
อ๋อต้องไปดูมากเลยนี้ตรงยูเนียนมอลล์เหรอ
ใช่ครับ ยูเนียนมอลล์ครับ
โอ้แต่ผมไม่ได้ เดินแถวยูเนียนมอลล์เลย
อ๋อครับ
ล่าสุดก็ไปก็ต่อจากรถไฟฟ้าเข้าไปเลยไปอยู่ชั้นล่าง
ใช่ครับอยู่ถ้าเกิดเดิน
อยู่ อยู่ติดริมฝั่งถนนลาดพร้าวค่ะ
เอ็ม อาร์ ที
ฝั่งถนนลาดพร้าว
อ่าฝั่งถนนลาดพร้าวอยู่ข้าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนเวลาผมเข้าผมก็เดินไปข้างบนเข้าไปเลย
อ่าใช่ใช่เพราะว่าจะ
อ๋อ
ไปเลย
จะคนจะไม่ค่อยทราบว่ามีค่ะเพราะว่าจะขึ้น
ใช่
เออ
บันไดเลื่อนไปเลยถ้ามาจากรถไฟฟ้า
แล้วเขาก็มีหนูแบบ
ใช่ครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ภาพนี้สวยนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะ
อืมครับ
เยี่ยมเยี่ยมวางองค์ประกอบได้สวยมากตัวก็เหมือนกันเลือกเลือกไอ้นี่มารวมอยู่ในนี้แล้วก็มีดอกเดียวดีด้วยเนาะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
สวยสวยสวยปกติศิลปินทำวาดภาพสีน้ำมัน
ใช่ครับ
ตลอดใช่ไหมแนวไหนส่วนใหญ่ถ้าถ้าไม่ใช่งานเนี่ยจะเป็นแนวไหน landscape ภาพเมืองภาพทิวทัศน์ภาพสัตว์หรืออะไร
เป็น
ลองเล่าให้ฟัง
landscape ครับ
เอาเป็น landscape ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ ครับ
โอเค สวยครับสวยสวยใช้ได้แล้วก็สีสันสีตรงสีทองสวยดีเลย
ขอบคุณครับ
นะ ส่วนอันนี้ อ่าอันนี้คือ อันนี้แตกต่างกัน
นี้เป็น เอ่อพระแม่ลักษมีที่ตึกเกสรครับ
โอเคข้างบนเนี่ยผมไม่เคยขึ้นไป
ใช่ครับ
อ่าเป็นอะไร
เอ่อ อันนี้ก็คือนำองค์ประกอบทุกอย่างมาจากตรงนั้นแล้วองค์ประกอบของตึกเกสรน่ะรอบๆอ่ะจะ ประดับไปด้วยดอกไม้ที่เป็นอ่างวนอยู่รอบอยู่รอบท่านครับ
อืม
ใช่ผมก็เลยเอาเอาการเคลื่อนไหวของความไหลของแบบดอกไม้ที่ล้อมๆอยู่ในอ่าง
ก็คือพอออกไปนี้ก็เป็นรูโวเลยเป็นอาร์ตรูโวเลยสวยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องไปตามดูแล้วเพราะว่าบางที่เรารู้แต่ว่ายังไม่เคยไปดูเพิ่งมาเห็น
อืม
ตรงตรงพระแม่ลักษมีก็ใช้เป็นเมฆแทนเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีความหมายแล้วแล้วตัวบุษบกท่านเป็นอย่างนี้
ใช่ครับในสถานที่นี้เป็นอย่างนี้เลยครับ
ผมผมไม่เคยไปของจริงเดี๋ยวต้องตามไปดูแล้ว ส่วนข้างบนเป็นอะไรเป็นเมฆเหมือนกันดอก
ใช่ครับ
เอาแล้วไอ้ข้างล่างก็เป็นไอ้หุ่นช้างม้าที่เราเอามาวางถวาย
ใช่ครับ
ได้ครับส่วนอันนี้ครับ
อันนี้เป็น
ที่ไหนเลย
เจ้าแม่ทับทิมตรง
ครับผม
สถานีกลางบางซื่อครับ ไม่ไม่ไกลจากจตุจักรครับ
รู้อยู่ตรงไหนของสถานีกลางผมไปบ่อย
อ๋อ
แต่ผมต่อขึ้นสีแดงอย่างเดียวไม่ได้เดินออกนอกอาคารอยู่นอกอาคารไหม
นอกอาคาร
อยู่ฝั่งไหนฝั่งฝั่งข้างหน้าหรือฝั่งกำแพงเพชรหรือฝั่งข้างหลังอธิบายยาก
อ๋อต้อง ต้องนั่งรถต่อครับ
ฮะ
อันนี้ต้องนั่งรถต่อครับ
ต่อไปไหน
ต่อไปจาก ลงบางซื่อแล้วต้องนั่งรถต่อไปอีกไกลอยู่ครับ
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงเขาเรียกว่า
อยู่ บางซื่อครับแต่อยู่ระหว่างทางระหว่างสถานีกลางบางซื่อไปจตุจักรครับ เป็นเป็นที่ที่คนไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับ
ผมก็ไม่รู้เลยเลยเนี่ยผมเพิ่ง
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะนึกว่าอยู่จะมีแค่ที่สะพานเหลืองที่แบบที่ดังๆอะไรครับ
เขามีโคมเขาเป็นจีนแล้วก็เห็นมีนกยูงมีอะไรเหมือนเป็นและตรงตรงกลางเป็นเป็นพระอะไรพระ
ใช่ครับ ตรงกลางเป็นเป็นควันธูปครับเป็นเมฆเป็นควันธูป
เป็นเล็กแล้วก็แต่จริงๆคือสถานที่นี้คือพระพิฆเนศ
อ๋อ
เป็นพระ
เออ เจ้าแม่ทับทิมครับ
อ๋อเจ้าแม่ทับทิมโอเคเจ้าแม่ทับทิมผมไม่รู้โอเค
ครับ
อ๋อเจ้าแม่ทับทิมเป็นเป็นจีนก็จะมีโคมมีนกยูงแล้วก็เลือกใช้สีแดงส่วนสัญลักษณ์ตรงที่เป็นข้างหลังนั้นก็เป็นดาวคือมาจากสถานที่จริง
ใช่ครับ ใช่ครับ มาจากสถานที่จริงหมดเลยครับ
อ๋อตรงกลางเป็นองค์เจ้าแม่ทับทิม
และที่นี่จะมืดหน่อยเพราะว่าที่นี่เป็นพอเป็นศาลจีนแล้วจะค่อนข้างค่อนข้างมืดและค่อนข้างแสงน้อยครับก็เลยนำบรรยากาศที่แบบ สลัวสลัวมาครับ
เจ้าแม่ทับทิมขออะไรส่วนใหญ่เขาไปขอ
ขอการงานครับ
ขอการงานหมอต้องไปที่นี่เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่จริงๆผมไม่รู้นี่แต่ภาพสวยนะลงลงสีได้สวยสีโทนออกแดงๆ
ครับ
background เป็นอะไร background ใช้เป็นสีสีแดงผสม อะไรสักอย่างไหม
เออใช่ครับเป็นแดงให้ให้หม่นหน่อยครับ
สีแดง แดงให้ผสมออกเป็นคล้ำๆนิดนึงให้มันเหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นมีโคมไฟ ตัวที่ประดับออกมาแล้วก็นกยูงนี้ก็อยู่ข้างๆข้างแท่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยสวยสวยครับ เอียงนะไปปรับนิดนึง
เฮ้ย
มันติดเอียง
อ๋อขอบขอบคุณมากครับ
อ่าไม่เป็นไรสวยสวยสวยสีภาพที่สวยมากแล้วก็มีชั้นสองอีก
ใช่ครับ
เอา
มีชั้นล่าง
เดี๋ยว
เอียงเอียงแก้แก้นิดนึงผมว่าเอียง
ได้ครับ ได้ครับ
มันมา ลงไปก็เป็นชั้นสอง อ่าชั้นสองก็เจออันนี้ของน้อง น้องผู้หญิง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นบล็อกที่เราสแตมป์จากผนังชั้นล่างค่ะก็หนูก็เอามาติด
ติดไว้
ใช่ เป็นเรียกว่าไงเป็นหนึ่ง หนึ่งใน เป็นหนึ่งในส่วนของงานเหมือนกันนะสำหรับหนูหนูว่า
อ่าได้ก็คือพ่นไปแล้วแล้วก็เป็นบล็อกออกมา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ทิ้งแล้วมาจัดแสดงมีปังด้วย
ใช่ค่ะเป็นเหมือนวัสดุของเราใช่
ปังด้วยนะสวยรวย
ฟัง
ขอให้รักรุ่ง
อะอะไรแบบ
สมหวังความสำเร็จโอเคอ่ะดูเดี๋ยวอีกชั้นเนาะ
ค่ะ
โอเคอันนี้ อ่าอันนี้มาเป็นชั้นล่างโอเคอ่ะดูเริ่มจากตรงไหนดีอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้
อ๋ออันนี้เป็นบล็อกที่เห็นในชั้นสองครับ เอ่อ ก็เหมือนกันเลยครับเป็นบล็อกที่เอามาใช้ใน เอ่อจุดแสดงหลักของภาคของงานนี้นะครับ
อ๋อขั้นตอนแรกก็คือคืออันนู้นเป็นบล็อกลงพื้นก่อน
ใช่ครับ
แล้วนี้ก็ลงรายละเอียด
ใช่ครับ
ก็คือต้องใช้บล็อกตัวกว้างข้างบนก่อน
ใช่ครับ
สีหนึ่งแล้วอันนี้ก็มาลงอีกสีหนึ่งเพื่อที่จะให้รายละเอียดกลายเป็น อันอื่นใช่ไหมครับอ่ะกลายเป็นอันไหน
ใช่ครับ กลายเป็นส่วนหลักของนิทรรศการนี้ครับที่เป็นไฮไลท์ของงานครับ
อ่ะ ตรงไหน
เอ่อ
โอเคอ๋อก็คือมาตรงนี้
เดี๋ยวเริ่มที่
อ๋อโอเค เข้าไป นั่งก็ได้นั่งก็ได้
ไม่
อ่ามาเดี๋ยวมาคุยกันก่อน โอเค
นั่ง
ก็มาเป็นส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับนั่งได้ครับนั่งได้ ก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่บอกก็คือมีบล็อกของ ตัวท้าวเวสสุวรรณ มีพระพิฆเนศมีอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวหนังสือที่บล็อกที่จะลอย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ลงมาแล้วก็มาติดส่วนในภาพก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างส่วนบนผ้าจะเหมือนให้คนที่มาชมนิทรรศการสแตมป์ได้เองเลยค่ะก็ create ละ create สี create อะไรได้เองเลยตามใจ
แอบถามนิดนึงใครเป็นคนคิด concept ของงานในเรื่องที่จะ เพที่จะอธิษฐานหรือขอพรอะไรพวกนี้ น้องผู้ชายน้องผู้หญิงหรือคิดร่วมกันหรืออะไร
คิดร่วมกันเลยครับอันนี้
มามาจากอะไร
ไม่ก่อนเลย
ทำไมเราถึงได้มาเราไปเจอ
อ๋อ
ไปไหว้เราเป็นคนพวกสายมูหรืออะไรยังไงลองเล่าทำไมมามาคิด concept นี้ได้ถึงได้มาชวนน้องผู้หญิงมาจัดแสดง
อ๋อเพราะผมมา ทั้งคู่เลยครับเป็นคนชอบที่ไปไปไหว้ไปสายมูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมสังเกตว่าเวลาในการไปไหว้ เรา เรามักจะ มีในพิธีกรรมที่มันเดิมๆที่แบบที่ทำกัน ทำกันประจำอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่าการการการขอพรเนี่ย อาจจะมี วิธีการใหม่ๆในในการขอพรก็ได้เลยครับซึ่งผมก็เลยเอา องค์ element จากการขอพรที่ไปมาครับมาออกมา เอ่อเรียบเรียงใหม่เป็นนิทรรศการนี้ครับใช่ครับ
แล้วเรา จากเหตุการณ์นี้เราคาดหวังอะไรมากกว่าถ้าที่คนชมมาชมมากกว่าที่ว่าจะเป็นงานความงามหรืองานศิลปะด้วยไหมอะไรเงี้ยอย่างอย่างผมผมได้รู้ว่าอ๋อมีเจ้าแม่ทับทิมอยู่ตรงระหว่างสถานีกลางอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังอะไรบ้างไหมให้ผู้ชมเขาได้รับอะไรนอกเหนือจากอรรถรสความงามอะไรเงี้ย
เอ่ออยากให้ผู้ที่ผู้ที่มาชมครับได้แบบได้ลองสัมผัสในการ เอ่อขอพรแบบในรูปแบบที่ผม ผมและเพื่อนผมและเพื่อนเตรียมไว้อะครับอยากให้แบบ ได้ลองมาเล่นลองมาด้วยกันลองมาขอพรในวิธีการใหม่ๆที่ ที่
ที่แบบว่าเป็นรูปแบบใหม่ๆที่เรานำเสนอด้วยตัวหนังสือด้วยฟอนต์ด้วยอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับว่าปกติเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่งานงานไม่ใช่งานนิทรรศการเนี่ยน้องศิลปินก็ทำ
ใช่ครับ
ทำงานศิลปะเป็นสีน้ำมันเป็น landscape ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะวาดแนวไหน landscape เป็นป่าเขาเป็นเมืองหรือเป็นอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
เออ เป็น เป็นก้อนเมฆครับเป็นเป็นก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละครับเป็นก้อนเมฆเป็น landscape
เป็นทิวทัศน์
ทิวทัศน์ครับ
เป็นทิวทัศน์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับส่วนน้องผู้หญิงถ้าไม่ได้ทำนิทรรศการนี้ทำงาน
ใช่ครับ
ค่ะ
กราฟิก
หนูก็เอ่อ งานงานศิลปะหลักๆส่วนใหญ่ของหนูก็จะเป็นฟอนต์อยู่แล้วค่ะเป็นเท็กซ์ค่ะก็คือมันก็จะเริ่มมาจากฟอนต์ตามป้ายร้านค้าค่ะหนูก็ทำทำจริงๆเป็นงานที่ทำมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะหนูก็ต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะก็จะใช้จะใช้แบบพวก symbol ใช้สัญลักษณ์ที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยจีนเป็นหลักค่ะแล้วก็เล่นกับฟอนต์ กับฟอนต์ภาษาไทยภาษาจีนด้วยค่ะแล้วก็จะมีแบบฟอนต์ที่หนูดีไซน์ขึ้นเองที่เอามา flip สับไปสับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนในนิทรรศการนี้หนูก็จะเลือกแค่เป็นคำแบบให้มันล้อกับงานกับเพื่อนด้วยค่ะ
เนี่ย แต่จริงๆคือน้องก็ทำภาษาจีนได้อ่านจีนได้ ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แต่ว่าเลือกฟอนต์มาทำงานได้
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราเรามองฟอนต์จีนถ้าเราอ่านเราเรา เรามองจากตรง point ไหนรูปทรงลักษณะหรืออะไร
อ่า ตัวฟอนต์จีนที่หนูเลือกมาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นคำที่อยู่บนใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็แต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความหมายที่ดีอยู่แล้วอยู่แล้วค่ะด้วยว่าความความแบบ
มีความหมาย
เทอ่าเรียกว่าไงคะวัฒนธรรมจีนนะคะเขาว่าขึ้นอยู่กับความเป็นมงคลใช้โทนสีทองแดงหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วคือส่วนใหญ่คำที่ที่ใช้อะค่ะมันจะเป็นคำที่ความหมายดีอยู่แล้วด้วยก็จากพวกตุ้ยเหลียหรือคำอวยพรตามเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงๆคำมันก็ไม่ไม่ได้มีหลากหลายก็เราเราก็จะรู้รู้อยู่แล้วว่าอะอย่างอันนี้ใช้ใน ในโอกาสไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังก็ยังค้นหาเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามศึกษาภาษาจีนเพิ่มอยู่ค่ะ
แล้วแล้วเทคนิคนะครับว่างานนี้ใช้กระดาษแล้วงานที่ทำทั่วไปใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือใช้อะไรหรือหรือทุกอย่าง
ค่ะ ก็มีมีหลากหลายค่ะหลากหลายหลากหลายเทคนิคเป็น
หลากหลายวัสดุ
mix media เลยค่ะ
อ๋อเป็นมิกซ์มีเดียมีทั้งพลาสติกมีทั้งไม้ทำได้หมดแต่ว่าแล้วแต่เป็นฟอร์ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบพวกแบบ found object ก็มีค่ะหรือว่าบางงานก็จะเป็น digital print อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแล้วแต่อ่า
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
แล้วแต่แล้วใช่ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเนาะดีได้เป็นงานนิทรรศการที่น่าสนใจนะคอนเซ็ปต์ดีแล้วก็ผมเชื่อว่ามีคนสายมูเยอะอย่างรูปน้องสี่รูปข้างบนเนี่ยสวยมากภาพสีน้ำมันนะครับที่ว่า พระองค์เทพเจ้าต่างๆแล้วก็แทนด้วยตัวเมฆไว้ตรงกลางนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าความหมายดีแล้วก็ภาพสวยเชิญชวนคนไปดูงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงครับ
ค่ะก็นิทรรศการนะคะมีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะคะ เปิดเที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อ่า
ค่ะก็ถ้าถ้า แวะมาชมนิทรรศการก็มีกิจกรรมให้ร่วมทำเวิร์กช็อปนะคะ เป็นการทำสแตมป์ลงบนกระดาษ
อ่า
สามารถทำเป็นโปสการ์ดแล้วก็เอากลับบ้านได้เลยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีทั้งคำให้เลือกแล้วก็มีทั้งเนี่ยค่ะรูปเคารพขององค์เทพให้เลือกทำค่ะ
เทพ
อ่าน้องผู้ชายฝากคนสายมูมาดูหน่อย
ฝาก ร่วมกิจกรรมด้วยครับแบบมา enjoy ด้วยกัน
อ่าอ่า
สนุกสนุกครับ
ก็คือมาชมได้ฟรีเลยที่ หกศูนย์หกศูนย์ซอยปฏิพัฒน์
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด นะอยู่ใกล้ๆกับปากซอยนี้เองนะครับก็ขอให้งานประสบความสำเร็จทั้งคู่นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ